ไหว้สาเจ้าหมู่เจ้าจุมครับ ต๋อนนี้นี่มาเถิงตี้อำเภอลอง จังหวัดแป้เป๋นตี้เรียบร้อยแล้วครับ ต๋อนนี้มาอยู่ตี้สถานีรถไฟบ้านปิน แป๋งเมื่อปี๋ พ.ศ. 2457 ครับ อันนี้จะเป๋นอาคารตี้เอกลักษณ์ประจ๋ำสถานีบ้านปินตี้บ่เหมือนใผนะครับนี่ อันนี้บริเวณสถานีบ้านปิน สถานีนี่บ่เกยมาสักเตื้อเฮ้ย เพราะว่าปกติบ่ได้นั่งรถไฟมาเถิงต๋อนนี้ เจ้าหมู่เจ้าจุมหื้อจะเกยมากั๋นแล้วเนาะ ไป ก็เดี๋ยวจะไปผ่อตังในชานชาลาของเปิ้นในกำก่อน <laughs> ครับ ไป ตวยไป บ่เกยมา แต่วันนี้ ททท. สำนักงาน ททท. สำนักงานน่านปามานะครับ เข้ามาก็จะเป๋นบรรยากาศจะอี้ นี่มีเวลคัม กำหนดเวลาเดินเลย อันนี้จากเจียงใหม่สักวันจะนั่งมานะครับ เจ้าหมู่ แต่วันนี้บ่ได้นั่งมาเตื้อ โอ้ แต่มานะ เวลคัม อันนี้มีช่องจำหน่ายตั๋ว มันบ่เก่าแก่เลยฮะ อันนี้เปิ้นว่า 100 ปี๋กะ สุมาเต๊อะ สุมาเต๊อะเน่อ ครับ อันนี้ห้องนายสถานีเก่ากึกครับ เปิ้นมีข้าวหลามแจ้งตวยหั้น แป้นี่เปิ้นฮ้องว่าหยังอะ
ก็ว่าฮ้องข้าวหลามนั่น
ข้าวหลามน่ะเนาะ ข้าวหลามแจ้งเนาะ บุบคนได้เลยบ่เนี่ยบอกนี่นะ
ได้ ได้กะ ถ้าคนได้ไปซื้อก็จะบุบอ่ะ
เจ้าหมู่เจ้าจุม คนไหนถามแล้วบ่ซื้อจะบุบหัววะ <laughs> ถามก่อนแม่ก๊าจื้อหยังครับ
จื้อฤทธิ์เจ้า
จื้อฤทธิ์
เจ้า
อ๋อ ขายมาเมินแล้วกา
30 กว่าปี๋แล้วเจ้า
โอ้ แล้วบอกเต้าใดล้ำเหลือนี่
50 ค่ะ
อันนี้ 50
อันนี้ก็ 50
นี่ 50
อันนี้เป๋นกะทิถั่วดำ อันนี้กะทิสังขยา
อ๋อ สังขยาเนาะ จ้า โอ้โห ขายมา 30 กว่าปี๋
เจ้า
มาแอ่วสถานีบ้านปิน ถ้ามาซื้อ ถามแล้วบ่ซื้อนี่โดนบุบหัวนะ <laughs> เจ้าหมู่เจ้าจุมยี่ใดดีน่ะ <laughs> เปิ้นอู้เล่นบ่ได้เนาะ
เจ้า
อู้เล่นบ่ได้ครับ
อันนี้คือเมี่ยงหวาน
อันนี้คือเมี่ยงหยัง
เมี่ยงหวาน
ไม่เล่นก็ไม่สนุก
อ๋อ แล้วขายเมินแล้วกาครับนี่
เจ้า เมินอยู่เจ้า
เมี่ยงหวานก็มี สะป๊ะสะเปด ละจื้อหยังครับ
จื้อป้าจินดาเจ้า
ป้าจินดาอยู่ตวยกั๋นเนี่ยเนาะ เจ้า ถามแต๊เกยตี๋กั๋นก่อนี่
บ่มีเจ้า
ตี๋อะหยัง
อะหยังเนาะ
<laughs>
อ๋อ ผมก็ถามว่าอันนั้นมันใจ๋ดีแล้วปี้น้องแป้เนาะ ขอบคุณครับ เอาละครับ เอ๊ะ สถานีบ้านปินนี่ รถไฟเปิ้นฮู้ว่าผมจะมา เปิ้นเลยฟั่งไปบ่
ปีมาบ่ตันเวลาเปิ้น
บ้า บ่ตันเวลาเนาะ
เปิ้น รอแหมกำกะเตี้ยง
เตี้ยง
เจ้า
อ๋อ ต๋อนนี้ 11 โมง
เจ้า
ลุกเจียงใหม่มากะ อ๋อ อันนี้ป้ายบ่าเก่า อันนี้สถานีเก่าของเปิ้น ครับ อันนี้สถานีบ้านปิน ม่วนเน่อ ถามอีแม่ แม่ไปไหนแม่
ไปส่ง มาส่งละอ่อนสมเด็จ
อ๋อ แม่อยู่แป้นี่กะครับ
เจ้า
อยู่บ้านไหนครับแม่
บ้านนาตุ้ม
นาตุ้ม
นาตุ้ม
นาตุ้ม นาตุ้มมันแปลว่าใด นาตุ้ม
ก็บ้านนาตุ้ม
ตุ้มนี่ก็คือตุ้ม
ตุ้ม
ตุ้มหรือว่าตุ้ม
ตุ้ม
ตุ้ม ตุ้ม อันนี้สำเนียงแป้นะ จาวหมู่จาวจุมต้องฟังอีแม่อู้นะ
อันนี้ลุกไหนมานี่
ลุกเจียงใหม่มาครับ
เออ บ้านนาตุ้ม
บ้านนาตุ้ม อำเภอ
อำเภอลอง
ตำบล
จังหวัดแพร่ ตำบลบ่อเหล็กลอง
บ่อเหล็กลอง มีอะหยังของดีตี้นาตุ้ม
โอ้ บ่อเหล็กลองกะ
บ่อเหล็กลอง ดีตี้สุดเลยกะ
โอ้ มันตับเหล็กตับแห่กะ
มันมีตับเหล็ก อ๋อ แสดงว่ามีเมินแล้วเนาะ
เออ เมินกะ สมัยแต่ก่อนเหมือนกั๋น
อ๋อ
เขามีบ่ออย่าง
มีบ่อ
บ่อเหล็กลอง เขาเลยว่า
บ่อเหล็กลอง
มีบ่อแห่เขาเลี้ยง
อ๋อ
ถ้าว่าเดือน 3 เขาก็ไปเลี้ยง อ๋อ เดือน 9 เขาก็ไปปิดเนี่ย
ไปปิดอีกนะครับ
เดือน 3 เปิด
เปิด เดือน 9 ปิด อันนี้ทุกปี๋เลยเนาะ
ทุกปี๋
อ๋อ
เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู เลี้ยงงัวนี่
ครับ ขอบคุณอี่แม่นักๆ ครับ
เออ ไปแอ่วอย่างมันน่าโพสต์ไปแอ่วอย่าง
เขาจะไปแอ่วน่านนี่นะ
บ่ ถ้าสุดน่านว่าไปวัดบ้านนาตุ้มกะ
อ๋อ นาตุ้มตี้เป๋น เปิ้นฮ้องว่านา อย่าได้ ตี้เปิ้นมีไอ้ระฆังตี้ทำจากระเบิด
เออ ระเบิดนั่นน่ะ ตั้งเขาอยู่ปากตังน่ะ อบต. น่ะ
สมัยก่อนนี่แม่ไปฟ้อนตวยเปิ้นก่อ
บ่ได้ฟ้อน
บ่ตันบ่ ตี้ต๋อนตี้เปิ้นเอา ตุ๊เจ้าจะเอาระเบิดมาแป๋งนั่นนะ
อันนั้น นั่นระเบิดนั่น นั่น อาของยายเนี่ย
อ๋อ
เขาผัวเขาเป๋นเจ้าจ้างเนาะ
ครับ
ระเบิดตี้ผัวแม่ต้าแต่ก่อนเขาก็เก็บมาไว้อย่าง
เก็บมาไว้
เก็บมาไว้แล้วเขาไปแจ๊ะเจ้าหัวฮู้แล้ว แต่ก่อนยายยามน้อยยังไปตักน้ำก็ใส่มือนะ
กะ สมัยมันน้อยนะ อันน้อยนี่กี่ขวบ
โอ้ กะหมอกเฮาน่ะอ่อนเด้ บ่ 10 กว่าขวบนี่หว่าเนาะ
10 กว่าขวบนี่เนาะ
อัน เขาเอาตังเหลี่ยมๆ ลงเนี่ย แล้วก็หงายปากมันขึ้นเนี่ย แล้วก็เฮาก็ตักน้ำไปใส่ติ่งหั้นใด มื้อนี้โธ่ เป๋นของโปรดของหยังมาไว้บ้านวัดนาตุ้มน่ะ
มันนาตุ้มนี่นะครับ
ถ้าต่อยก็งั่งงั่งจะตัง
เดี๋ยว นาตุ้มนี่มันหมายความว่าจะใด
ก็บ่ฮู้ เขาจะว่าจั่งนั้นแต่ก่อน
ผมค่อยฮู้ความหมายเนาะ นาตุ้มนี่เนาะ
น่ะ ทำไมมีป้ายเนาะ
อ๋อ
มีป้ายเขา ระฆังเขาเก่า โซ่ไว้ตี้หน้า ครับ อบต.
ครับ เคยไปอยู่ครับ นาตุ้มนี่นะ
เออ ท่านนี่ไปแอ่วนะ
ครับ เดี๋ยวจะไปแอ่วหา อีแม่จื้อแม่หยังอ๋อ
แม่จู
แม่จู อีบ้านนาตุ้ม
เจ้า
อ๋อ เดี๋ยวผมไปถามเนาะ เลี้ยงข้าวตอนผมนึ่งมื้อเนอะ
โอ้ กี่มื้อก็ได้
กี่มื้อก็ได้บ่ โอ้
ใต้โรงเรียนน่ะ
ใจดีแต๊ ใก้โฮงเฮียน
ใต้โรงเรียน ตี้ก้งโรงเรียนน่ะ
ก้งโฮงเฮียนเลยเนาะ ขอบคุณอี่แม่นักๆ เน่อ
ไปเต๊อะ
ขอถูกหวยรางวัลตี้ 1 เน่อ
เจ้า
ขอบคุณครับ
เจ้า
ครับ ด่าปะคนปี้น้องแป้ใจ๋ดีนะครับ สวัสดีครับ ปี้น้องแป้เนาะ เจ้า นี่ อยู่บ้านไหนนี่
กับบ้านนาตุ้มเนี่ยกะ
นาตุ้มเหมือนกั๋น ลูกสาว
ลูกสาว หลานสาว หลานบ่าว
งามเนาะ อันนี้แฟน
น้องบ่าว
น้องบ่าว
เจ้า อันนี้น้องสาว
น้องสาว เปิ้นหยังมางามนี่ แป้เปิ้นหยังมางามกั๋น
ลูกแป้ก็งามอยู่ละ
นี่ <laughs> เสียดายผมมาแอ่วมาก่อนเนาะ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ นี่คือบรรยากาศของสถานีบ้านปินนะ เจ้าหมู่เจ้าจุม ถ้ามีโอกาสก็ลองมาแอ่วกั๋นนะครับ อันนี้จะเป๋นอาคารห้องหอประชุมของเปิ้น หอประชุมจะเป๋นจาใด อ๋อ ห้องประชุมจะเป๋นจาอี้นะครับ ตะกี้เปิ้นบอกว่ารถก๋ายไปละ จะมาแหมกำก็คือเตี้ยงนี่นะครับ เจ้าหมู่เจ้าจุมก็ นี่ อันนั้นก็จะเป๋นอันนั้นกั๋น ผมจะลองเตียวไปผ่อ แต๊กา บ่หื้อสัมภาษณ์แต๊กา ผมจะถาม
ถามว่า อันนี้อย่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สาวแป้แม่นก่อ
สาวแป้ค่ะ
อยู่อำเภอหยัง
อำเภอเมืองเจ้า
อำเภอเมือง ยู่ สาวแป้ฮ้องว่ายูหรือว่ายู่
ยู่
อ๋อ ยู่เหมือนผมเนี่ยเนาะ
แม่น ยู่ แปลว่าผัก
ยู่อีเนาะ
ยู่ ยู่ไปตังหน้า
ถ้ายูเหรอ
ถ้ายูก็ได้นะ
อ๋อ แต่ส่วนมากแป้เปิ้นจะฮ้อง
ยู่
ยู่อีเนาะ
ยู่ ยู่ไปตังหน้า
ฮู้จักป่องก่อ
ป่องฮู้จัก
เป๋นหยัง
ป่องเป๋นช่อง
อ๋อ เป๋นหน้าต่างงี้เนาะ
แม่น แม่น อ๋อ เป๋นป่องน้อยๆ เป๋นอะหยังตี้มันแบบเป๋นช่องอะ เขาก็จะฮ้องป่อง แสงลอดเข้ามาอย่างเงี้ยเจ้า
เจ้าหมู่เจ้าจุมนี่สาวแป้เนอะ
สาวแป้นะบ่า
สาวแป้ สาวแป้ใจ๋ดีก่อ
ใจ๋ดี แต่เขาว่าซวก น้องก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นว่า
แล้วน้องซวกก่อ
น้องก็บ่ซวกนะ น้องก็ใจ๋ดีนะ
ผมก็ว่าน้องใจ๋ดีนะ
น้องก็ใจ๋ดี
ถ้าน้องใจ๋ดี ปาผมเตียวไปหอนี่กำปะ
บ่มีหยัง
เออ เตียวไปกั๋นเนี่ย เออ เนี่ย นี่ แล้วปกติน้องเวลาสมัยก่อนเดินตางไปตางใด น้องจะเดินตางไปขึ้นรถไฟก่อ
บ่ขึ้นค่ะ
เอารถยนต์ไป
รถยนต์อย่างเดียว แต่ถ้าคนขึ้นก็จะเป๋นคนไปกรุงเทพฯ ไปอะหยังเยียะ เปิ้นก็จะนั่ง แต่ว่าเปิ้นจะไปนั่งตี้เด่นใจ๋
เดี๋ยว แล้วห้องน้ำนี่มีมาเมินแล้วกั๋น หรือว่าเหมือนแต่อี้
หมายถึงหยังเจ้า
ห้องน้ำหลังเนี่ย
น่าจะก่ำลังหาสร้างก้าค่ะ แต่มันก็บ่ฮู้เหมือนกั๋น
อ๋อ
ทรงมันก็ประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ โอ้ แต่ผมบ่นั่งรถไฟมาเถิงเฮสักเตื้อนะ
เจ้า รถ
อันนี้รถหยัง
รถช่าง
อ๋อ รถช่าง รถช่าง รถเขาโบกได้กะนี่
ก็ไปได้ค่ะ สั้น
เออ น่าม่วนเนาะ
เจ้า
อันนี้รถช่างเปิ้นจะดูแลเนาะ
เจ้า
เออ เปิ้นมีมุมหื้อถ่ายรูปตวยเนาะ ตรงนี้
เจ้า
นี่ มุมถ่ายรูป โอ้ ผมว่าแต่งตั๋วเหมาะๆ ไอ้เนาะ
เจ้า
แล้วมาถ่ายรูปตี้นี่ได้เลยเนาะ ตี้สถานีบ้านปิน
เจ้า
นึ่งเดียวของแป้ตี้บ่มีใผเหมือนแล้วเนาะ
บ่มีค่ะ สถาปัตยกรรมเยอรมัน
อ๋อ เป๋นคนเยอรมันแป๋ง
เป๋น ออกแบบ เป๋นรูปทรงเยอรมัน น่าจะเป๋นคนเยอรมันนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งตี้สาม เอ้ย ตี้สองละ
ครับ
เจ้า
แล้วก็ไม้ขอนเนี่ยเปิ้นยกหื้อบ่ได้ก่อ หรือว่า
เป๋นของหลวงเจ้า
ของหลวง
เอาไปบ่ได้ นอกจากจะแบบหมดอายุแล้วเปิ้นก็ประมูลอะหยังเยียะก้า
อ๋อ
ต๋ามระบบเปิ้น
ครับ ห้องน้ำก็น่าฮัก สถานีก็น่าฮักเนาะ
เจ้า
อ่ะ คือจวนมาแอ่วเลย
มาแอ่วยังไง
ถ้าสมมุติใผขึ้นรถไฟจากเจียงใหม่
อ๋อ ขึ้นรถไฟจากเจียงใหม่มาแอ่วต๋ามเส้นทางก็ได้ค่ะ ลงลำปาง ลำปางแล้วก็มาลงแป้ก็ได้ ลงแป้ก็แวะแอ่วสถานีบ้านปิน
ครับ
แล้วก็ไปลงเด่นใจ๋ก็ได้ เจ้า ก็ม่วนดีค่ะ ม่วนไปแหมแบบ เจ้า
แล้วเมืองลองนี่มี
เมืองลองมีตี้แอ่วเยอะค่ะ
มีหยังพ่อง
มีขนมเส้นน้ำย้อย น้ำย้อยนี่จะเป๋นเหมือนแบบพริก พริกแล้วก็มีกระเทียม มีหอม มีอย่างเงี้ยค่ะ ฟีลเหมือนกิ๋นอะหยังก็น้ำพริกนรกอะ แต่มันก็จะเป๋นเฉพาะถิ่นของเมืองลอง กิ๋นกับขนมเส้นน้ำใส
ครับ
เขาก็จะนิยมกิ๋นกับขนมใส แต่ว่าถ้าเฮาบ่กิ๋นกับขนมเส้นน้ำใส เฮาก็กิ๋นกับข้าวทั่วไป เหมือนน้ำพริกทั่วไปก็ได้
อ๋อ
เจ้า
ของดีเมืองแป้ เมืองลอง
เมืองลอง
มีหลายร้านเลยเนาะ
ทุกร้านค่ะ เดี๋ยวนี้ทุกร้านเกือบจะมีน้ำย้อยหมดละ
อ๋อ
เจ้า
แล้วนอกจากขนมเส้นแล้วเนาะ
หมายถึงอำเภอลองก่ะค่ะ ครับ อำเภอลองก็จะมีพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณ อยู่ถนนเส้นหลักเลย
ครับ
เป๋น เขาฮ้องโกเมนอะหยังสักอย่างเนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าในตั๋วเมืองลองก็จะมีวัดตี้มีพระเจ้าพาโต้ เป๋นแบบ อ๋อ ตี้คนสมัยก่อนเปิ้นจะต้องเหลา เอาไม้เนาะ เหลาเป๋นฮูปพระ แล้วก็เอาไปบูจาตี้วัด
อ๋อ
ทำเองแบบเหมือนเป๋นแรงศรัทธาเฮาอะ เปิ้นก็จะมีพิพิธภัณฑ์พระโต้อยู่ในหั้น แล้วก็จะไปผ่อ เขาฮ้องว่าหยังก็ลูกระเบิด ตี้ว่ามันมีต๋ำนานว่าคนแป้แห่ระเบิดเงี้ยค่ะ แต่ก็จริงๆ แล้วมันบ่ได้ว่าแห่ระเบิดแล้วก็ต๋ายอี้นะ มันบ่ใจ้ คือมันเป๋นช่วงสงครามโลกครั้งตี้สอง แล้วก็ระเบิดมันก็ตกมาเนาะ แล้วมันด้าน คนในท้องถิ่นเนี่ย เปิ้นก็เลยเอาดินตังในออก ดินปืนอะหยังค่ะ แล้วก็เปิ้นบ่ฮู้จะเอาระเบิดไปไว้ตี้ไหน เปิ้นก็เลยแห่ไปไว้วัด เหมือนแบบ เหมือนเฮาตานหื้อวัดอะ
อ๋อ
มันก็เลยก๋ายเป๋นมีระฆังเป๋นฮูประเบิด
ครับ
ตั้งแต่สมัยนั้นนะคะ ก็จะอยู่ตี้วัด แล้วแหมแก่นนึ่งบ่แน่ใจ๋ว่าอยู่ตี้ไหนนะคะ ก็จะอยู่อำเภอลองเนี่ยค่ะ
ครับ
เจ้า
มาแอ่วได้ ประมาณนี้ มาแวะได้เนาะ
มาแอ่วได้ มา มีหลายอย่างค่ะ อำเภอลอง
ครับ
เจ้า
ผ้าตอก็มีเนาะ
ผ้าตอก็มีค่ะ อ๋อ มีเยอะ
ครับ
คาเฟ่ก็มีเหมือนกั๋น
คาเฟ่ก็มี เอาละครับ
เจ้า
ขอบคุณน้องนิกนักๆ
เจ้า
น้องนิกเนาะ
นิกค่ะ
ช่องหยังครับ
นิกกี้มีไหนค่ะ
นี่ วันนี้สาวแป้ต่อแต้ครับ จาหมูจาจุม ขอบคุณน้องนิกครับ
เจ้า ยินดีค่ะอ้าย
ครับผม ขอบคุณน้องนิกเจ้าถิ่นแต๊ๆ นักๆ เลย
เยอรมันไง สถานีรถไฟเยอรมัน นาซีเยอรมัน
ป่ะ เดี๋ยวเฮาก็จะได้เดินตางต่อไป อันนี้เป๋นต๋ำนานบ้านปินตี้มันบอกไว้กั๋นเนาะ
เป็นแบบ แล้วเป็นรูปร่าง
ชอบขนาดอาคารหลังนี้นะ ของแป้นี่นะ